TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดแปด TRD ชุดแต่งจากโรงงาน นี้ปี สิบสาม แท้ ไม่ แปดหมื่น ผมขายเพียง สองแสนสามหมื่นห้าพัน ผ่อน สี่พัน สบายๆเลยครับผม ครับผมจะพามาชมรอบคันนะครับผม คันนี้เป็นชุดแต่งของศูนย์นะครับผม เป็นกระจังหน้าโสมสุดท้ายนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ตัวนี้เขาเปลี่ยนแม็กมานะครับจากของเดิม มีสปอยเลอร์หลังเรียบร้อยครับ เรามาชมภายในกันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว TRD นะครับผม ตัว TRD พวงมาลัยจะเป็นสองสีนะครับ เป็นสีส้มกับสีดำ เบาะก็จะเป็นโลโก้ TRD ด้ายเย็บก็จะเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว TRD คันนี้วิ่งน้อยครับ ไม่แค่ แปดหมื่นสี่พัน กิโลเอง ดูภายในกันนะครับ ตัวนี้มีกล้องหลังอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ มาดูด้านหลังกันครับ สะอาดเรียบร้อยดีครับ โอเคครับ เป็นก็ซื้อได้นะครับ สนใจติดต่อนิกได้เลยจากลิงก์ด้านล่างนี้นะครับผม รถของเรามีใบรับประกันโครงสร้างตัวถังให้ทุกคันนะครับผม สวัสดีครับ